คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เหมือนเดิมครับเอาพวกกับผมช่อง Tonkaizen นะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเมนูเหมือนเดิมนะครับ เป็นทั้งกับข้าวและกับแกล้มนะครับ วันนี้เป็นอาหารใต้นะ ก็จะเป็นสะตอผัดหมูสับนะครับ เมนูที่ผมชอบเลยทำยังไงสำหรับวัตถุดิบที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหมูสับนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นเครื่องผัดก็จะมี พริกแดงจินดานะครับพริกแห้งกระเทียมไทย แล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ สีขาวเพื่อความเผ็ดหอมลึกนะครับ ก็มีกะปินะครับ แล้วก็พระเอกของเรานี่ก็เป็นสะตอนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ วิธีการแกะสะตอนะครับ เมื่อได้มาเป็นฝักนี้นะครับ เราก็ ใช้มีดนะครับ มีดเล็กนะครับ ปาดเข้าไปนะครับ ระวังมือด้วยนะครับ ปาดเข้าไปอย่างเงี้ยครึ่งหนึ่ง ก็ งัดออกมาเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วได้แล้ว ครับทำไปเรื่อยๆนะครับ จนมันหมดฝักนะครับ ที่เรามีนะครับ ขั้นตอนการตำพริกผัดนะครับ ก็เตรียมที่เตรียมไว้นะครับ ก็ใส่ไปเลยพริกแดงสดนะครับ วันนี้ผมจะทำพริกเผ็ดนะครับ แล้วก็ต่อมากระเทียม กับพริกแห้งครับ ใส่ไปเลย แล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนนี้นะครับตำให้เข้ากันนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อตำพริกเข้ากันเข้าที่แล้วนะครับ ก็นำกะปินะครับ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตำผสมกันไปเลยนะครับ ว้าวนี่ครับ ขยี้ผสมตำกันไปเลยนะครับ ให้มันเข้ากันเลย ตอนนี้ผมก็เตรียมทุกอย่างครบเรียบร้อยนะครับ ก็เป็น พริกผัดนะครับไว้สำหรับผัดนะครับสตอก็แกะแล้ว นี่ก็เป็นหมูสับ ส่วนครกนะครับ ที่ตำเสร็จแล้วก็ น้ำล้างครกอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีชูรสน้ำตาลทราย แรกนะครับติดแก๊สนะครับใช้ไฟกลางๆใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับผมจะผัดพริกก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อน้ำมันร้อนนะครับ นำพริกตำที่เราไว้ผัดนะครับ ใส่ลงไปเลย ผัดให้มันเหลืองก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเหลืองหอมแล้วนะครับน้ำหมูสับนะครับ ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันเลย ต่อมานะครับน้ำล้างครกนะครับ ใส่ลงไปเลย ได้ทำให้หมูสุกก่อนนะครับ เมื่อหมูเริ่มสุกพอประมาณนะครับนำสตอที่เราแกะไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย เสียดายครับของแพง ผัดให้เข้ากันเลย ต่อมานะครับน้ำมันหอย นิดหน่อยทำด้วยซีอิ๊วขาว นิดนึงด้วยซอสฝาเขียวนิดนึงนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายตามชอบตามด้วยผงนัว แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สุดยอดเลยครับกลิ่นหอมมากหอมกะปิด้วย ขั้นตอนนี้ครับผัดไปเรื่อยๆจน ไอ้สตอมันสลบนะครับคือเนี่ยมันจะเริ่มหดๆอย่างนี้นะครับ เริ่มเป็นหดตัวเนี้ย เขียวๆออกอย่างนี้นะครับ ก็ใกล้ได้แล้ว นะครับ ร้อนแรงนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ชิมรสชาติดูนะครับว่าเพื่อนๆขาดอะไรนะครับส่วนผมจะเติมน้ำปลานิดนึงเพื่อความหอมนะครับ โอเคคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วปิดแก๊สได้เลยนะครับ กระเด็นร่วงไปหนึ่ง พอ ครับตอนนี้ก็ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เป็นไงเพื่อนๆครับน่าทานมากๆเลยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูของโปรดของผมเลยนะครับอร่อยมากๆเลย ครับทานกับข้าวสวยร้อนๆเหยาะน้ำปลาสักหน่อยนะครับ อร่อยมากๆเลย สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย